สวัสดีค่ะ นิตตี้ จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ วันนี้พี่นิตตี้จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของความเชื่อ เรื่องราวของพี่สิงห์ค่ะ พี่สิงห์ก็คือสิงโต ที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หากท่านสังเกตเห็นท่านจะเห็นมีพี่สิงห์อยู่จะเป็นพี่สิงห์รูปร่างใหญ่ หรือว่าพี่สิงห์รูปร่างเล็กก็ตามนะคะ ซึ่งในรูปนามของพี่สิงห์นั้นค่ะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ดูแลอยู่นะคะ ในส่วนของพี่นิตตี้เองค่ะ ได้สัมผัสถึงพี่สิงห์ครั้งแรกเลย เมื่อย้อนเวลากลับไปประมาณ เจ็ดหรือแปดปีที่แล้ว ไปทำบุญที่สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง ก็ไปเจอรูปลักษณ์ของพี่สิงห์ตั้งอยู่ทางด้านซ้ายและขวามือก่อนที่เราจะขึ้นไปกราบพระพุทธรูป เพื่อขอพรท่าน แล้วทีเนี้ยพอเรากลับลงมาแล้วก็มานั่งมองว่า เออ พี่สิงห์เนี่ยทำไมต้องมีพี่สิงห์มาอยู่หน้า อยู่ในตรงนี้ด้วยพี่สิงห์สื่ออะไรหรือเปล่า แล้วก็เห็นมีคนนำเหรียญสิบหรือว่าเหรียญบาทเนี่ยไปใส่ปากพี่สิงห์ด้วยนะคะ ซึ่งในตอนนั้นเราก็คิดเฉยๆว่า เออ เราจะนำเหรียญเนี่ยใส่ แต่ แต่เราก็ไม่ได้นำปัจจัยอะไรใส่วางในปากของพี่สิงห์เลย จนกระทั่งกลับมาถึงบ้านกลับมาอยู่หลายวันเลยค่ะ พี่สิงห์ก็เลยตามเข้ามาในนิมิต มาบอกว่าทำไมจึงไม่เอาปัจจัยวางใส่ในปากให้กับเขาด้วย เขาก็อยากได้จากเรานะ นั่นก็อาจจะเป็นการทำบุญนะคะ พี่สิงห์ก็คงอยากจะได้ ดังนั้นเราก็เลยบอกว่า อ่า มันเป็นไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปใหม่ เดี๋ยวจะนำปัจจัยไปใส่ปากให้พี่สิงห์นะ ในครั้งนั้นก็ยังไม่ได้เรียกพี่สิงห์ว่าพี่สิงห์นะคะ เรายังคงเรียกว่าสิงโตอยู่ และก็ได้ย้อนกลับไปที่วัดนั้นอีกทีนึง แล้วก็ไปทำบุญให้เขา โดยการนำปัจจัยนำเหรียญนั่นแหละ ไปใส่บาตรทั้งสองข้างเลย ทั้ง ทั้งสองตัวเลยนะคะ ทีนี้พอกลับมาพี่สิงห์ก็มาเข้าในนิมิตอีกนะคะ บอกว่าได้รับแล้ว ได้รับปัจจัยนี้แล้ว ได้รับบุญนี้แล้ว ก็มาบอกว่าหากว่าจะทำอะไรหรือจะไปไหนเนี่ย พี่สิงห์พร้อมที่จะช่วยเหลือ หรือว่าพร้อมที่จะจะพาไปในครั้งนั้นเนาะ แล้วพี่นิตตี้ก็ได้กลับไปทำบุญในวัดนั้น เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเรื่อยๆมาค่ะ จนกระทั่งได้มาสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิ ก็ยังไม่เคยรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพี่สิงห์นะคะ ในศาสตร์ตามแนวทางของหลวงปู่ดู จนกระทั่ง ล่วงเลยมา สี่ ปีที่ได้สวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิในค่ำคืนนั้น ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน กำลังสวดมนต์ภาวนาอยู่ หลวงสื่อกระแสจากหลวงปู่ดู่ท่านบอกว่า ตอนนี้นะ มีสิงโตมาเดินอยู่รอบบ้านแล้ว สิงโตมาดูแลความปลอดภัย ที่บริเวณบ้านของเรา ดังนั้น เขาบอกว่าให้เรียกเขาว่าพี่สิงห์นะคะ พี่สิงห์ จะมาดูแล รอบบ้านของเรา บ้านไหนที่ปฏิบัติธรรม บ้านไหนที่สวดมนต์ภาวนา บ้านไหนที่ เป็นบ้านแห่งบุญ บ้านนั้นพี่สิงห์จะมาดูแลค่ะ ซึ่งพี่สิงห์นี้ ก็จะมาเดินดูความเรียบร้อยในทุกๆคืน ให้กับผู้ที่อยู่ในบ้านนั้นเนี่ยได้อยู่ด้วยความสงบ ปลอดภัยในค่ำคืนนะคะ หลังจากนั้นแล้ว เราก็คิดอีก เอ๊ะ พี่สิงห์ เราสวดมนต์มาเรายังไม่เคยได้ยินเรื่องราวพี่สิงห์เลย เราไม่เคยเห็นรูปลักษณ์ของพี่สิงห์ มากับหลวงปู่ดู่เลย เรายังไม่เคยสัมผัสได้ จนกระทั่ง วันนั้น ก็เลยเข้าไป ดูใน เว็บไซต์ของ พุทธพรหมปัญโญเป็นมูลนิธิสถานอมตะธรรมนะคะ เข้าไปดูเพื่อที่จะ ร่วมทำบุญ ทีนี้พอไปเห็นก็เลยได้เห็นเลยว่าที่สถานสถานธรรมเนี่ยกำลัง มีการก่อสร้าง ซึ่งก่อสร้างมา เริ่มมีโครงการมานานแล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่งจะมาเห็นเนาะ ก็เลยเห็นว่ามีการก่อสร้าง ร่วมสร้าง พี่สิงห์ ถวาย แด่บารมีรวมของหลวงปู่ดู่เจ้าค่ะ ก็คือพี่สิงห์สองตัว ก็จะมีการรับเจ้าภาพด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของพี่นิตตี้เองเห็นเสร็จ โอ้ พี่สิงห์เห็นละ รู้ละว่าทำไมพี่สิงห์จึงไปเข้าในนิมิตของเรา เพราะว่าทางสถานธรรมเนี่ยกำลังมีการก่อสร้างพี่สิงห์อยู่ ดังนั้นพี่นิตตี้ก็เลยได้ร่วมทำบุญค่ะ เข้าไปตามกำลังของเรานะคะ ที่เรามี ก็ได้ร่วมเข้าไปโดยการที่อธิษฐานจิต ขอร่วมทำบุญ เป็นเจ้าภาพ ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญก่อสร้างพี่สิงห์เพื่อน้อมกระแสบุญนี้ถวายแด่บารมีรวมหลวงปู่ทวด บารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด เราถวายปัจจัยเข้าไปเท่าไหร่ เราก็ต้องแบ่งเป็นครึ่งให้ทั้งสองเลยนะคะ เพราะพี่สิงห์จะมี พี่สิงห์จะอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวา เราต้องแบ่งให้เขาเท่าๆกันนะคะ สมมติเราทำไปหนึ่งร้อยบาทเราก็ต้องตั้งจิตอธิษฐานว่า เราร่วมทำบุญกับพี่สิงห์เนี่ย ตัวละห้าสิบบาทนะเจ้าคะแล้วหลังจากนั้นให้เราเนี่ยได้มาร่วมสร้างบุญกับพี่สิงห์เรื่อยๆให้เราได้มีกำลังทรัพย์เข้ามาเพิ่มด้วย ทีนี้พี่นิตตี้ก็ได้ทำเข้าไปอีกค่ะ ในค่ำคืนนั้น พอทำบุญให้กับพี่สิงห์ร่วมทำบุญกับพี่สิงห์แล้วใช่ไหมคะพอมานั่งสวดมนต์ค่ะหลวงปู่ท่านก็ให้เราน้อมจิตทันทีเลยนะคะว่าบุญที่เราได้ทำในวันนี้ให้เราน้อมจิตน้อมกระแสบุญตรงนี้ไปถึงใคร ในครอบครัวของเราท่านจะสื่อให้เรานะคะอย่างตัวของพี่นิตตี้เองค่ะเนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยท่านก็ไม่ค่อยได้ ทำบุญใช่ไหมคะเนื่องจากว่าท่านก็สุขภาพไม่ค่อยจะดี หลวงปู่ก็ให้น้อมบุญค่ะไปถึง แม่ของเราโดยการรวมบุญค่ะท่านก็ให้เราตั้งสัจจะอธิษฐาน บุญที่ลูกได้ทำในวันนี้ ขอความเมตตาหลวงปู่ได้โปรดเมตตารวมบุญถึง แม่ของลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะขอให้ท่านนั้นได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุ ยืนยาวเป็นร่มโพร่มไทรให้กับเราไปนานๆเลยนะเจ้าค่ะเพราะว่าบุญเหล่านี้ค่ะเราสามารถที่จะแผ่ไปถึงบุคคลในครอบครัวของเราได้ด้วยนะคะ ท่านเป็นผู้ทำแต่ท่านก็สามารถที่จะขอหลวงปู่นี้รวมบุญ จากที่เราได้ทำเนี่ยส่งไปถึงบุคคลที่อยู่ในครอบครัวของเราได้เลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีหรือเป็นน้องเป็นพี่เป็นลูกเป็นหลานได้หมดเลยนะคะที่เราอยากจะน้อมบุญไปเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้มีความสุขได้ผ่านพ้นจากความทุกข์ผ่านพ้นจากปัญหาของเขาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะหากว่าท่านใดอยากจะร่วมทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างพี่สิงห์กับมูลนิธิสถานอมตะธรรมนะคะ ท่านก็สามารถที่จะ เข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะตามกำลังศรัทธาของเรานะคะ ในส่วนของตัวพี่นิตตี้เองค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไรก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ